สวัสดีครับ ผมปอน Enkronidus ครับ วันนี้ผมจะมาสอน Hybrid หนึ่งที่ Vicgotgame ทำครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่ง Hybrid อันนี้นะครับ ไม่มีชื่อท่าครับ แต่ว่าจะเขียนเป็นสัญญากรได้ตามนี้ครับ ก่อนอื่นครับ ถ้าคุณสนใจการควงปากกาครับ คุณสามารถกดติดตามได้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสอนควงปากกา หรือสอนเล่นโยโย่ได้ในทุกอาทิตย์ครับ ซึ่งคุณสามารถทำตามแล้วก็เอาไปอวดเพื่อนๆได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับท่าที่ควรเป็นก่อนครับ มี สอง ท่าครับ คือ Ring Middle Index Around แล้วก็ Double Sonic ครับ โดยท่าแรกจะเป็นลูกเล่นหนึ่งของ Hybrid Around ครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะสอนไปด้วยเลยนะครับ ถ้าใครอ่าน Breakdown เป็นครับ จะเห็นว่าท่านี้จะเริ่มด้วย Ring Middle Index Around ครับ ครึ่งแรก ส่วนครึ่งหลังจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Fingerless Sonic ครับ ซึ่งก็คือ Sonic นั่นแหละ แต่จะเป็นการเขียนลอยๆไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่าครึ่งแรกของ Sonic ในท่านี้จะไม่มีครับ แต่ว่าจะเป็นแรงจากที่เราดีด Around มาแทน มันเลยเป็น Fingerless ครับ โดยเป็นท่าประเภท Hybrid นั่นเองนะครับ ท่านี้สำหรับคนที่ทำ Ring Middle Index Around ไม่เป็นนะครับ ให้เราเริ่มจับปากกาในช่องนางก้อยเหนือศูนย์ถ่วงครับ แล้วเอานิ้วก้อยดีดทำ Ring Around ครับ แต่ว่าเราจะเอานิ้วทั้ง สาม นิ้วด้านบนนะครับ นางกลางชี้ติดกันไว้ให้หมดเลยครับ โดยเราจะต้องการดีดให้มันอ้อมนิ้วชี้ด้านบนสุดไปเลย ทุกนิ้วเลยนะครับ อ้อมทุกนิ้วเลย สาม นิ้ว เสร็จแล้วให้ยกนิ้วก้อยขึ้นมารับด้านหลังครับ ถ้าใครทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ให้เราลองจับปากกาปลายๆเลยตรงส่วนด้านบนปากกานะครับ แล้วก็ให้ดีดให้แรงขึ้นครับ ก็น่าจะสามารถดีดให้ผ่านได้โดยไม่ยากครับ แล้วก็ฝึกรับเอาเนอะ คราวนี้ครับเราจะทำแบบเดียวกันแต่ว่าคว่ำมือครับ แต่สำหรับ Hybrid นี้ครับลองดูดีๆก่อนนะครับ คือพอเราดีดมาปุ๊บเนี่ยปากกาจะขึ้นมาอยู่หลังมือครับ แล้วให้เราหุบนิ้วทุกนิ้ว กางนิ้วก้อยรอรับ แต่ว่าตรงนี้นะครับปากกามันจะไม่หมุนต่อครับ มันจะไหลดื้อๆลงไปเลย ซึ่งปากกาจะกลับหัวครับ แล้วเราจะรับที่นิ้วก้อย การรับจะสังเกตว่าปากกาจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยกับตอนที่เราเริ่มนะครับ ก็คือเหนือศูนย์ถ่วง ดังนั้นท่านี้สามารถทำต่อเนื่องได้เลย ถ้าเกิดว่าเราทำคล่องแล้วครับ ขอขยายความมากๆเลยนะครับ ตรงครึ่งหลังนะครับ ถ้าใครงงนะครับ มันจะคล้ายๆกับตอนที่เราทำ Double Sonic ครับ ก็คือ Sonic แต่ว่าผ่านไป สอง นิ้ว แต่อันนี้ถ้าให้เปรียบเทียบตรงๆเลยนะครับ มันจะเหมือนกับขอเรียกว่า Triple Sonic แล้วกัน คือเหมือนเราเอาปากกามาวางไว้บนนิ้วชี้นะครับ แบบนี้แบบตั้งมือขึ้นนะครับ แล้วเราก็ลดลงเลย สาม นิ้วให้ปากกามันตกไปอยู่ที่นิ้วก้อยเลย เหมือนจะเป็น fingerless อะไรประมาณนี้นะครับ fingerless sonic นะครับ ก็จะเห็นว่าปากกามันจะนะครับตกไปดื้อๆอย่างนั้นเลย แต่แค่ท่านี้เนี่ยมันจะเริ่มจาก around ครับที่นิ้วก้อยนะครับ ให้เราฝึกแนวตั้งก่อนก็ได้นะ ก็คือดีดมานะครับจนถึงนิ้วชี้ แล้วก็คือแบบเมื่อกี้ที่แสดงไปนะครับ คือปากกาเฉยๆ แล้วก็ลดนิ้วมา สาม นิ้ว ปากกามันก็จะตกไปที่นิ้วก้อยเลย เหมือนกันเด๊ะๆเลยครับ ให้ดูตรงนี้ให้เข้าใจก่อนนะครับ ถ้าเราเข้าใจตรงเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็ฝึกแบบจริงได้ครับ ก็คือดีดแบบคว่ำมือ จะขยับมือ charge reverse ให้เป็นวงก่อนตอนดีดนะครับ ก็จะช่วยบ้าง แล้วก็หุบ สาม นิ้วกลางนิ้วก้อยรอรับครับ ถ้าใครยังรับไม่คล่องก็เอียงมือขึ้นมาช่วยตอนรับก็ได้ครับ โดยท่านี้เราสามารถต่อกับ Pinky Back ตรงๆได้เลยหลังรับครับ ลองมาดูภาพช้ากันสักทีหนึ่งครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในอาทิตย์หน้าครับ สำหรับท่าที่ควรเป็นก่อนครับ มี สอง ท่าครับ คือ Ring Middle Index Around แล้วก็ Double Sonic ครับ โดยท่าแรกจะเป็นลูกเล่นหนึ่งของ Hybrid Around ครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะสอนไปด้วยเลยนะครับ ถ้าใครอ่าน Breakdown เป็นครับ จะเห็นว่าท่านี้จะเริ่มด้วย Ring Middle Index Around ครับ ครึ่งแรก ส่วนครึ่งหลังจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Fingerless Sonic ครับ ซึ่งก็คือ Sonic นั่นแหละ แต่จะเป็นการเขียนลอยๆไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่าครึ่งแรกของ Sonic ในท่านี้จะไม่มีครับ แต่ว่าจะเป็นแรงจากที่เราดีด Around มาแทนมันเลยเป็น fingerless ครับ โดยเป็นท่าประเภท Hybrid นั่นเองนะครับ ท่านี้ สำหรับคนที่ทำ ring middle index around ไม่เป็นนะครับ ให้เราเริ่มจับปากกาในช่องนางก้อยเหนือศูนย์ถ่วงครับ แล้วเอานิ้วก้อยดีดทำ ring around ครับ แต่ว่าเราจะเอานิ้วทั้ง สาม นิ้วด้านบนนะครับ นางกลางชี้ติดกันไว้ให้หมดเลยครับ โดยเราจะต้องการดีดให้มันอ้อมนิ้วชี้ด้านบนสุดไปเลย ทุกนิ้วเลยนะครับ อ้อมทุกนิ้วเลย สาม นิ้ว เสร็จแล้วให้ยกนิ้วก้อยขึ้นมารับด้านหลังครับ ถ้าใครทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ให้เราลองจับปากกาปลายๆเลยตรงส่วนด้านบนปากกานะครับแล้วก็ให้ดีดให้แรงขึ้นครับ ก็น่าจะสามารถดีดให้ผ่านได้โดยไม่ยากครับ แล้วก็ฝึกรับเอาเนอะ คราวนี้ครับเราจะทำแบบเดียวกันแต่ว่าคว่ำมือครับ แต่สำหรับ Hybrid นี้ครับลองดูดีๆก่อนนะครับ คือพอเราดีดมาปุ๊บเนี่ยปากกาจะขึ้นมาอยู่หลังมือครับ แล้วให้เราหุบนิ้วทุกนิ้ว กางนิ้วก้อยรอรับ แต่ว่าตรงนี้นะครับปากกามันจะไม่หมุนต่อครับ มันจะไหลดื้อๆลงไปเลย ซึ่งปากกาจะกลับหัวครับ แล้วเราจะรับที่นิ้วก้อยการรับจะสังเกตว่าปากกาจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยกับตอนที่เราเริ่มนะครับ ก็คือเหนือศูนย์ถ่วง ดังนั้นท่านี้สามารถทำต่อเนื่องได้เลย ถ้าเกิดว่าเราทำคล่องแล้วครับ ขอขยายความมากๆเลยนะครับ ตรงครึ่งหลังนะครับ ถ้าใครงงนะครับ มันจะคล้ายๆกับตอนที่เราทำ Double Sonic ครับ ก็คือ Sonic แต่ว่าผ่านไป สอง นิ้ว แต่อันนี้ถ้าให้เปรียบเทียบตรงๆเลยนะครับ มันจะเหมือนกับขอเรียกว่า triple sonic แล้วกัน คือเหมือนเราเอาปากกามาวางไว้บนนิ้วชี้นะครับ แบบเนี้ยแบบตั้งมือขึ้นนะครับ แล้วเราก็ลดลงเลย สาม นิ้วให้ปากกามันตกไปอยู่ที่นิ้วก้อยเลย เหมือนจะเป็น fingerless อะไรประมาณนี้นะครับ fingerless sonic นะครับ ก็จะเห็นว่าปากกามันจะนะครับตกไปดื้อๆอย่างนั้นเลย แต่แค่ท่านี้เนี่ยมันจะเริ่มจาก around ครับที่นิ้วก้อยนะครับ ให้เราฝึกแนวตั้งก่อนก็ได้นะ ก็คือดีดมานะครับจนถึงนิ้วชี้ แล้วก็คือแบบเมื่อกี้ที่แสดงไปนะครับ คือปากกาเฉยๆแล้วก็ลดนิ้วมา สาม นิ้วปากกามันก็จะตกไปที่นิ้วก้อยเลย เหมือนกันเด๊ะๆเลยครับ ให้ดูตรงนี้ให้เข้าใจก่อนนะครับ ถ้าเราเข้าใจตรงเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็ฝึกแบบจริงได้ครับ ก็คือดีดแบบคว่ำมือ จะขยับมือ charge reverse ให้เป็นวงก่อนตอนดีดนะครับ ก็จะช่วยบ้าง แล้วก็หุบ สาม นิ้วกลางนิ้วก้อยรอรับครับ ถ้าใครยังรับไม่คล่องก็เอียงมือขึ้นมาช่วยตอนรับก็ได้ครับ โดยท่านี้เราสามารถต่อกับ Pinky Back ตรงๆได้เลยหลังรับครับ ลองมาดูภาพช้ากันสักทีหนึ่งครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในอาทิตย์หน้าครับ